الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครั้งที่แล้วเราพูดถึงพระนามของอัลลอฮ์ที่มีชื่อว่าอัตตะวาบผู้ทรงรับการสำนึกผิด ในวันนี้เราจะพูดถึงความรักของอัลลอฮ์ ที่มีต่อบ่าวนะครับความรักของอัลลอฮ์ที่มีต่อเรานั้นช่างยิ่งใหญ่นัก พระองค์ทรงบอกเราว่าพระองค์ปรารถนาที่จะให้อภัยเราอยู่เสมอวัลลอฮุยูรีดุอันยะตูบะอะลัยกุมวะยูรีดุลลซีนยัตตะบิอูนัชชะฮะวาติอันตะมีลูมัยลันอาซีมา และอัลลอฮ์ทรงปรารถนาที่จะอภัยโทษให้แก่พวกเจ้าและบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามความใคร่ใฝ่ต่ำนั้นปรารถนาจะให้พวกเจ้าเอนเอียงออกไปอย่างมากมายซูเราะห์อันนิซาอายะห์ที่17 27 2พระองค์ทรงแบมือของพระองค์ทั้งวันทั้งคืนเพื่อรอรับการอภัยโทษของเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า ในหะดีษที่บันทึกโดยมุสลิมสานะซอฮีฮ์อินนัลลอฮะตะอาลายับซุตุยะดะฮูบิลไลลิลิยะตูบะมะซีอุลนฮารวะยับซุตุยะดะฮูบินนะฮารลิยะตูบะมุซีอุลไลลิฮัตตาตัตลุชชัมซุมินมักริบฮา แท้จริงอัลลอฮ์ทรงแบมือของพระองค์ในยามค่ำคืนเพื่อรับการเตาบะห์ของผู้ที่ทำผิดในตอนกลางวันและทรงแบมือของพระองค์ในยามกลางวันเพื่อรับการเตาบะห์ของผู้ที่กระทำผิดในยามกลางคืนไปจนกว่าตะวันจะขึ้นทางทิศตะวันตกหมายถึงช่วงใกล้ วันกิยามะห์เนี่ยอัลลอฮ์ก็จะไม่ตอบรับการเตาบะห์แล้ว 3พระองค์เป็นผู้ที่เริ่มต้นก่อนทรงชี้นำให้เรามีสติและเกิดสำนึกอยากกลับตัวเมื่อเรากลับตัวจริงแล้วพระองค์ก็ทรงอภัยทรงยกโทษให้กับเราเนี่ยอัลลอฮ์ก็ทรงมอบประทานว่าให้เราเนี่ยได้ไปกลับเนื้อกลับตัวและในขณะเดียวกันอัลลอฮ์ก็ตอบรับการกลับเนื้อกลับตัวของเราตุมมะจาบะอะลัยฮิมลิยะตูบูอินนัลลอฮะฮุวัตตะวาบุรเราะฮีมซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่1แปลความว่า แล้วพระองค์ก็ชี้แนะการกลับตัวให้แก่พวกเขาเพื่อพวกเขาได้รับการได้กลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์แท้จริงอัลลอฮ์นั้นคือผู้ ทรงรับการสำนึกผิดผู้ทรงกรุณาเสมอ 4เมื่อเรากลับตัวจริงได้แล้วบาปที่เคยทำจะถูกเปลี่ยนให้อยู่ในบัญชีผลบุญของเราแทนอิลลามันตาบะวะอามานะวะอามิลศอลิฮัน อามัลันศอลิฮันฟะอุลาอิกะยุบัดดิลุลลอฮุซัยยิอาติฮิมฮะซะนาตวะกานัลลอฮุกอฟูรุรเราะฮีมาซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะห์ที่70ความว่าเว้นแต่ผู้ที่กลับตัวและศรัทธาและประกอบการงานที่ดีเขาเหล่านั้นแหละอัลลอฮ์จะทรงเปลี่ยนความชั่วของพวกเขาเป็นความดีและอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงกรุณาเสมอ เนี่ยหมายถึงว่าในขณะที่เรากลับเนื้อกลับตัวแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ทรงตอบรับเตาบะห์และอัลลอฮ์ก็จะเปลี่ยนความชั่วที่เราเคยทำที่เราเตาบะห์เนี่ยให้เป็นความดีอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ดี อัลลอฮ์แบบรักเรามากๆเลยนะครับ อีกนิดนึงนะครับการกลับเนื้อกลับตัวเนี่ยเราต้องรีบการกลับเนื้อกลับตัวอย่าผัดวันไปเรื่อยๆนะครับอัลลอฮ์ทรงตรัสว่าอินนะมัตเตาบะตุอะลัลลอฮิลิลลซีนะยะอ์มะลูนะศซูอบิจฮาละตินซุมมะยะตูบูนะมินกอรีบินฟะอูลาอิกะยะตูบุลลอฮุอะลัยฮิมวะกานัลลอฮุอะลีมันฮะกีมา วะลัยซะติตเตาบะตุลิลลซีนะยะอ์มะลูนะศซัยยิอาติฮัตตาอิซาฮะดะรอะฮะดุฮุมุลเมาตุกาลอินนีตุบตุลอานะวะลัลลซีนะยะมูตูนะวะฮุมกุฟฟาร์อุลาอิกะอะตัดนาละฮุมอะซาบันอะลีมซูเราะห์อันนิสาอายะห์ที่17ถึง18แท้จริงการสำนึกผิดกลับตัวที่อัลลอฮ์จะทรงรับนั้นก็คือสำหรับบรรดาผู้ที่จะทำความชั่วด้วยความเขลาคนที่ทำผิดทุกคนทำด้วยความเขลาทั้งสิ้นแล้วพวกเขาสำนึกกลับเนื้อกลับตัวในเวลาอันใกล้ชนเหล่านี้แหละอัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้แก่เขาและอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณการสำนึกผิดกลับเนื้อกลับตัวที่อัลลอฮ์จะทรงรับนั้นไม่ใช่สำหรับบรรดาผู้ที่ทำความชั่วต่างๆจนกระทั่งเมื่อความตายได้มายังคนคนหนึ่งคนใดในพวกเขาและเขากล่าวว่าบัดนี้แหละข้าพระองค์ขอสำนึกผิดกลับตัวและไม่ใช่สำหรับบรรดาผู้ที่ตายในขณะที่พวกเขาเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาด้วยชนเหล่านี้เราเตรียมไว้แล้วสำหรับเขาซึ่งการลงโทษอันเจ็บปวดเนี่ยอัลลอฮ์ให้เราเนี่ยคือเมื่อเราทำผิดให้เรารีบกลับเนื้อกลับตัวเลยรีบเตาบะห์เลยและอัลลอฮ์ทรงตอบรับเว้นแต่ว่าความตายจะมาถึงหรือวันกิยามะห์จะมาถึงเราจะกลับเนื้อกลับตัวแค่ไหนอัลลอฮ์ก็จะไม่ตอบรับแล้วถึงเวลานั้นอัลลอฮ์ก็จะลงโทษนะครับ